Recently. Well, there are a lot of strangers recently.
โอเค วันนี้ไปเสนอหน้าไลฟ์โปรเคมาแล้วก็ไปแนะนำเกี่ยวกับเศษกุญแจทอง ของกล่องกระต่ายอะที่ว่าถ้าเรามีกุญแจแล้วอะ แล้วกดกระต่ายกดกล่องกระต่ายมันก็จะได้เศษมารอบละ25 ชิ้น อันเนี้ย ก็ผมก็มี ประเด็นที่อยากจะ แชร์อธิบาย 3 ประเด็นที่ว่าทำไมควรเก็บไว้แพท50กับอีกหนึ่งประเด็นที่ว่าทำไมไม่ควรเก็บไว้ ก็คือ หนึ่งก็คือ คนสำหรับคนที่ชอบแลกบ่อยๆก็จะเห็นว่า ทุกเลเวลเลยมันจะมีเพจที่เป็นเพจ skill หลอก เพจ skill หลอกหมายถึงก็เปิดมาแล้วใช้งานไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยเห็นปุ๊บต้องกด ลบทิ้งอย่างเดียว เนี่ยที่ผมหมายถึง skill หลอก สำหรับ850ก็มีเหมือนกัน อย่างยกตัวอย่าง เมอร์เปลี่ยนเป็น Barbarian ถ้าได้ Bone Cast ก็จบ แต่ถ้าได้อีก skill หนึ่งที่มันเป็น passive อะ ที่มันเพิ่ม damage ตามค่า strength หรือ P Attack เนี่ย นั่นแหละ น่าจะแตก ผมก็เลยคิดว่า 1,600 เนี่ย เก็บแค่ 1,600 เนี่ยคือ 1,600 เนี่ยคือจำนวนที่ใช้แลกของ patch 50ก็คือผมคิดว่าไม่น่าพอ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะเก็บมากกว่า 1,600 ก็อาจจะต้องใช้เวลามากขึ้นกว่านี้ ก็เลยอาจจะต้อง คำนวณเวลาดีๆในการเก็บรวบรวมหรือเปล่า อะไรอย่างนั้น โอเคประเด็นที่1ส่วนประเด็นที่2ก็คือ ขึ้นอยู่กับอาชีพที่คุณเล่น อย่างสมมุติเลยถ้าเล่นพระ ทุกคนรู้ดีว่าพวกเพจเสาฮีลเสาแก้อะไรพวกเนี้ยเป็นที่ต้องการของคนเล่นพระมากมีใช้แล้วทรงพลัง ใครๆก็อยากเอามาเข้าปาร์ตี้ ก็อาจจะไม่ต้องเก็บ ก็อาจจะแลกเลย แลกมันใน patch นี้เลย ส่วนอันนี้คืออาชีพที่ ไม่ต้องเก็บแต่ถ้าเป็นอาชีพที่ควรเก็บ ก็คืออาชีพที่แบบตอน patch เนี้ยเราไม่มี skill ที่ควรใช้เลย ยกตัวอย่าง Swordmaster เวท Swordmaster เวทที่ผมคิดว่าควรใช้คือ Half Moon Great Wave Moonlight Splitter สมมติมี3อันนี้ละ เหลือเพจ skill อีกอันหนึ่ง สำหรับ Moon Lord ก็คือ Moon Blade Dance ซึ่งอยู่ patch 50ถ้าเราอยากแบบ patch มาปุ๊บเรามีใช้เลยเราก็เก็บไว้รอแลก patch 50ประมาณนี้ขึ้นอยู่กับอาชีพที่เราเล่น ส่วน ประเด็นที่3เรื่องแว่น อันนี้ประเด็นแว่นเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องกลไกการตลาด demand supply <laughs> เรื่องนี้ใช้ได้ทุกสถานการณ์จริง โอเค เรื่องแว่นก็คือ เรื่อง สาเหตุที่เพจ skill ส้มเก่าๆเนี่ย24ถึง32เนี่ยมันราคาแพง แล้วดูขาดแคลนตลาดก็เพราะ ตอนนี้ไม่ค่อยมีใครปั้นตัวกันเท่าไหร่ แต่พอแว่นมาเนี่ย มันก็จะมีคนไปลงพวกดันเก่าๆ พวกดันแมงมุมดัน FDR พวกเนี้ยที่มัน ทำให้ได้ต่ายทองแล้ว skill เพจส้มเก่าๆพวกเนี้ยมัน ก็จะออกมามากขึ้น ทีนี้ก็สันนิษฐานไปได้ประมาณว่า ราคาเพจพวกนี้มันอาจจะลดลงหรือเปล่า ก็ขึ้นอยู่กับการตลาดกลไกราคาในตอนนั้น ส่วนอีกประเด็นหนึ่งอีกหนึ่งประเด็นที่ ไม่ควรเก็บไว้รอ patch 50 ก็เพราะเซิร์ฟนี้มันเป็นเซิร์ฟ 4 เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อาจจะ patch 50 มาปุ๊บ เขามีกิจกรรมอะไรที่ทำแล้วได้เพจ skill 50 เลย โดยไม่ต้อง มานั่งแลกเศษกระต่ายแบบนี้ อันนั้นก็แตกเลย โอเค สำหรับ เรื่อง การเก็บเศษกระต่ายที่ว่าควรเก็บไว้ไป patch 50 ไหม ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ คอนเทนต์ของผมก็จะแนว พูดให้ฟังและนำมาคิดตามแล้วก็ไปปรับใช้ตาม ความชอบของแต่ละบุคคล โอเค ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็กด sub ให้ Mheekeemho เป็นกำลังใจ ได้ครับ ผมจะมาแบบ สั้นๆ ง่ายๆ คิดได้คิดอะไรได้ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปแบบนี้ โอเคสำหรับวันนี้เอาเท่านี้แหละ จบละ ไปแล้วครับ